By.
ดีเจอ้อมค่ะ อ่ะอ่ะเออเราไม่ได้เปิดเพลงนี้กันนานแล้วนะพี่กวงนะ
ครับ
แสบของน้องดา
ครับ
เขาเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์จริงๆนะ
อา
ไม่ว่าจะร้องกับใครร้องด้วยกับวงหรือร้องด้วยคือ เสียงเขาเป็นเสียงเขาอะนะ บุคลิกเขาก็เป็นบุคลิกเขาจริงๆนะดาเนี่ยนะจะใช้ดาเอนโดฟินหรือดาเฉยๆเนี่ยเราก็จะจำเขาได้จริงๆนะก็ล่าสุดนะคะซิงเกิลสองใจใช่ไหม
อืมใช่ อื้อฮือ
อืมทะลุปโป่งเลยฟรู
สี่สิบล้าน ห้าสิบล้าน ไปแล้ว
ทะลุไปถึงไหนกี่สิบไปแล้วไม่ใช่เจ็ดสิบหรอหรือร้อย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เป็นหรอกเยอะแล้วอ่ะ
อืม
คือเพลงก็เพราะด้วยถ่ายทอดดีด้วยแล้วตัวละครมันก็
จริง
ทุกอย่างส่งกันจริงๆองค์ประกอบของความพอดีบางทีมันก็หายากนะคะคุณผู้ฟังมันไม่ใช่ว่าบางทีอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
งานบางคนนะเราก็เห็นใจนะ
ครับ
ตั้งใจทำดีแต่บางทีมันไม่ขึ้น แต่คนบางคนก็ดูเหมือนไม่ได้ตั้งแต่เขาอาจจะตั้งในเวของเขาแต่เราอย่าไปตัดสินนะ
อืม
มันก็ขึ้นมันอยู่ที่จังหวะโอกาสปะ
ครับ
มันมันมันเดาอะไรไม่ได้เลยเหมือนกันแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นต้องถามตัวเองว่าณขณะที่เราทำเรามีความสุขไหมและสำคัญกว่านั้นคือเราทำเต็มที่หรือยังพอเมื่อไหร่ถ้าเราทำเต็มที่อ่ะเราจะรู้เลยว่าอ๋อเราทำเต็มที่แล้วแล้วถ้าผลมันไม่ได้ เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันมันตรงนี้มันขาดมันเกินยังไงแต่อย่างน้อยเราจะได้ไม่ต้องคิดว่า เออเนอะถ้ารู้งี้ทำงี้ดีกว่ามันไม่ต้องมีคำนี้ป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
มันคือทำไปเลยอ่ะแต่ถ้าผิดมันก็จะ
อืม
checklist ได้ไงว่าว่าว่าอะไรอย่างไรใช่ไหมนะคะก็เรียกได้ว่าถ้าเราทำเต็มที่
ครับ
เราก็ภูมิใจ
ครับ
แล้วก็เตรียมตัวทำเต็มที่ออกจากบ้านด้วยนะคะจันทร์หน้า เมื่อกี้นะคะติดอันนี้ต้องขออนุญาตพูดนะอันนี้ไม่ใช่เรื่องของวัคซีนพูดเรื่องหรือเรื่องอะไรนะพี่กวง
ใช่ๆ ครับ
ตามเจอยังเราอะตกลงมีเว็บไหนบ้าง
มีเยอะแยะเลย
เยอะเลยใช่ไหมตอนนี้นะคะก็อัปเดตข่าวกันเพราะเมื่อกี้ทางศบค ต้องใช้คำว่าศบคชุดใหญ่ด้วยนะคะไม่ใช่ชุดเล็กนะ
ใช่ครับ
เอ่อโดยแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์นะคะมาแถลงเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมในวันนี้เพราะว่าตั้งแต่กลางวันก็มีข่าวเล็ดๆๆมาแล้วจนเขาก็ต้องออกมาบอกว่า
ครับ
เฮ้ยประชุมยังไม่เสร็จ
อือฮึ
อย่าเพิ่งกระจายข่าวกันอะไรอย่างนี้ออกมาแล้วนะคะมีการประเมินการแพร่ระบาดที่เกิดทั่วประเทศจริงๆก็ประเมินทั่วโลกไปด้วยนะ
อือฮึ
แต่สุดท้ายก็วกกลับเข้ามาที่ประเทศเพราะมันเป็นการอัปเดตให้เห็นภาพรวมก่อนนะคะ ว่ามีความจำเป็นต้องมีการกำหนดควบคุมโรคที่ต้องเข้มงวดมากขึ้นนะคะ ก็คือเน้นในจังหวัดที่ เยอะๆเนี่ยคือสิบจังหวัดไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพนครปฐมนราธิวาสนนทบุรีปทุมธานีปัตตานียะลาสมุทรปราการสมุทรสาครสงขลาอีอ่านไปก็คิดไปเอ๊ะทำไมเขาเรียงจังหวัดแบบนี้อ๋อเรียงตามตัวหนังสืออ่ะใช่ป่ะเขาไม่ได้เรียงตามภาคนะเขาเรียงตามตัวหนังสือสิบจังหวัดเหล่านี้นะคะคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
ก็จะมีข้อกำหนดที่ชัดเจนอยู่ประมาณนึงเลยนะคะการปฏิบัติในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดขนส่งสาธารณะเนี่ยปิดบริการนะคะอ้อมจะพูดเวลาปิดนะคะปิดบริการ
อืม
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงตีสามนั่นก็แปลว่าหกชั่วโมงตอนสามทุ่มถึงตีสามปิดนะคะร้านสะดวกซื้อปิดเร็วกว่ารอบที่แล้วนะคะคุณผู้ฟัง
ต้อง
จะปิดที่สองทุ่ม
อืม
ไปจนถึงตีสี่
ตีสี่ อืม
นั่นแปลว่าไม่ต้องไปเปิดมาเอ่อขนมจีบหรืออะไรนะคะสองทุ่มหมดนะคะถูกไหมพี่กวง
ถูกต้องครับ
ร้านอาหารนั่งไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ
นั่งไม่ได้ครับ
แต่ว่าซื้อได้
ถึง สองทุ่ม
สั่งได้ถึงสองทุ่มเพราะอะไรเพราะว่าคนทำงานต้องจบเพราะรถน่ะเริ่มจะให้บริการจบอยู่แค่สามทุ่มนะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นทำงานต้องเสร็จสองเพื่อที่เขาจะต้องปล่อยตัวเองสามต้องรถหมดนะ
ใช่ครับ อือฮึ
สวนสาธารณะเปิดได้ถึงสองทุ่ม
ครับ
กล้าไปไหมกวงคะ
ไม่กล้าเลยเนี่ย ผมไม่กล้าไปวิ่งเลยเนี่ย
เพราะกลัวสารคัดหลั่งถูกป่ะ
พุงมาพรวด ๆเลยถูกต้องครับ
กลัวเรื่องสารคัดหลั่งถูกไหม
ใช่
แล้วก็ประโยคต่อมานะคะห้ามออกนอกบ้านโดยไม่จำเป็น
อืม
ระหว่างสามทุ่มถึงตีสี่ห้ามรวมกลุ่มทำกิจกรรมทางสังคมเกินห้าคนขึ้นไปแต่ถ้าเป็นงานศพหรืองานอะไรอย่างนี้ของศาสนาเนี่ยก็แล้วแต่เรื่องเรื่องถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ประเด็นคือการห้ามออกจากบ้านระหว่างสามทุ่มถึงสี่เอ่อถึงตีสี่เนี่ยเขามีข้อยกเว้นไว้ให้นะคะในแง่ของประปาน้ำเสียถ้ารั่วไหลเนี่ยตามได้
อืม ใช่ บุคลากรทางการแพทย์ไปได้อืม
อันนั้นต้องให้ก่อนเลยคืออะไรที่เร่งด่วนน่ะยัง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 พอมีโอกาสนะคะรวมไปถึงถ้าเกิดว่าหน่วยงานที่จำเป็นจะต้องออกไปทำงานคงจะต้องมีจดหมาย
ใช่แล้ว
จากที่ทำงานก็อ้อมว่ามันคล้ายๆปีที่แล้วอะ
ใช่ คล้าย ๆ ของเดิมแหละครับ อืม
ค่อนข้างคล้ายเลยแต่
แต่ว่าเวลาอาจจะร่นขึ้นมานิดหนึ่ง
เวลามันแบบกระชากมากอะจากตอนแรกเมื่อก่อนเราสตาร์ทที่จะมันสักสี่ทุ่มแล้วก็ลงมาที่สาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะในการจัดรายการของเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนถ้าคุณผู้ฟังจำได้ส่วนของรายการทอล์กเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันอีกทีเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่รู้แต่คุณผู้ฟังไม่ต้องกลัว
ใช่เป็น
อี เอฟ เอ็ม อยู่กับคุณผู้ฟังตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอนค่ะ
อี เอฟ เอ็ม อารมณ์ดี
วันก่อนค่ะ ฉันน่ะไปเดินตลาด เจอผลไม้ชนิดนึง เห็นแล้วว่าคิดถึงคุณเลยค่ะ
ผลไม้อะไรเหรอครับ
ลำไยค่ะ
แมนแมนคุยกันครัชนะคะเรื่องของแมนหรือว่าเรื่องของผู้หญิงหรือเรื่องของใครก็ได้ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนมาคุยกันทุกวันจันทร์นะคะติดตามกันสามดีเจและหนึ่งคุณหมอกับกองทุนบัวหลวงปั่นรายได้กันต่อสำหรับผู้ถือหน่วยกองทุน B Income กองทุนบัวหลวง High Yield ค่ะ
อี เอฟ เอ็ม Gentleman Man Man คุยกันครับ
สนับสนุนโดย กองทุนบัวหลวงปันรายได้กันต่อสำหรับผู้ถือหน่วยกองทุน B Income กองทุนบัวหลวง High Yield